โอเคครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ MineNonny และเปียกนะครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการเล่าไดโนกันอีกเช่นเคยกับหัวข้อที่ว่าไอติมโบราณนะครับหรือ Hyolite นะครับผม แค่ฟังดูก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปรอติดตามรับฟังกันได้เลยครับว่าที่มาของไอติมโบราณมันคืออะไรกัน ไอติมทะเลดึกดำบรรพ์หรือไอติมโบราณนะครับ Hyolite เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นสัตว์ที่มีเปลือกนะครับที่สูญพันธุ์ไปแล้วนับหลายร้อยล้านปี มันนะครับได้แพร่หลายและกระจายตัวกันอยู่ทั่วโลกตั้งแต่ยุคแคมเบรียนตอนต้นไปจนถึงสิ้นสุดยุคเพอร์เมียนประมาณ 536 ถึง 252 ล้านปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ก็ด้วยความสำคัญทางนิเวศวิทยาและวิวัฒนาการของพวกมันนะครับมันยังคงมีเป็นปริศนาเนื่องจากข้อจำกัดทางการเก็บรักษาของฟอสซิลส่วนที่อ่อนนุ่มที่ค้นพบนะครับ ก็ตั้งแต่ปีที่มีการศึกษาและบรรยายฟอสซิลของ Hyolite นะครับมาเกือบประมาณ 200 ปี Hyolite นะครับถูกจัดเป็นสายพันธุ์ที่ยังมีความคลุมเครืออยู่ในแง่ของอนุกรมวิธาน และล่าสุดนะครับนักบรรพชีวินวิทยานะครับได้ศึกษาตัวอย่างกว่า 1,500 ชิ้นที่ค้นพบจากแหล่งเบอร์เกสเชลนะครับ พวกเขานะครับก็ได้จัดว่ามันเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่กับที่บริเวณพื้นท้องทะเลและใช้หนวดยื่นออกมาเพื่อดันตัวของมันให้ยกขึ้นจากท้องทะเล มันก็อาจจะสามารถเคลื่อนที่ได้และอาศัยการกินนะครับด้วยการกรองสัตว์ขนาดเล็กที่ลอยผ่านไปผ่านมาในท้องทะเลซึ่งคาดกันว่ามันเป็นประเภทของล็อบฮอปพอเรตนะครับที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพวกหอยแบคิโอพอดหรือหอยตะเกียง การค้นพบครั้งนี้นะครับทำให้ปริศนาความเข้าใจเกี่ยวกับสัตว์ดึกดำบรรพ์สายพันธุ์นี้ได้กระจ่างขึ้นและยังทำให้เข้าใจถึงความหลากหลายของสัตว์กลุ่มนี้และอาศัยอยู่ในทะเลยุคแรกเริ่มของสิ่งมีชีวิตนั้นๆอีกด้วยนะครับ โอเคครับแล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับไอติมโบราณหรือไอติมแห่งท้องทะเลดึกดำบรรพ์ครับหรือ Hyolite นะครับผม ส่วนถ้าหากใครฟังแล้วชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ MineNonny และเปียกด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ MineNonny กับเปียกก็ขอลาไปก่อนแล้วเกิดใครไม่อยากพลาดรับชมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ปิ๊งปิ๊งสวัสดีครับ